สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกูกูไลฟ์นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าแร่นะคะ จังหวัดสกลนครนะคะทุกคนนะ ที่นี่นะคะก็คือเรือนโบราณนะคะของนายเหลืองนะคะ นี่ หรือนายเตลืองโสรินเนาะ นี่ สร้างเมื่อ พ.ศ. 2475 นะคะ เป็นตึกปูนทรงยุโรป นี่ เหมือนในหนังอันนั้นเลย หนังอะไรนะ บุพเพสันนิวาสเนาะ ลักษณะเป็นตึกนะคะทุกคน หรือคฤหาสน์สถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสผสมเวียดนาม นี่ ใช้ก่ออิฐ ก่ออิฐถือปูน ไม่มีปูนซีเมนต์ สวยหรือเปล่า ช่างยวนนะคะ นำปูนขาวผสมกับทรายผสมกับยางพืชพื้นเมืองนะคะ หรือว่ายางบง แล้วก็น้ำอ้อย ใช้เป็นปูนประสานอิฐและปูนนะคะ ฉาบโครงสร้างส่วนบน เพื่อยึดผนังด้านสกัดโครงสร้างนะคะทุกคน หรือแปนั่นเอง แปบ้าน และโครงหลังคาหน้าต่างนะคะทำจากไม้ ในโครงหน้าต่าง นี่ ด้านบน นี่ประตูหน้าต่างทำจากไม้ นี่ ทำวงกบโค้ง มีแผ่นไม้ครึ่งวงกลมนะคะทุกคน นี่วงกบ อ๋อ ด้านบนนะเป็นวงกบไม้นะ รับน้ำหนักทั้งประตูและหน้าต่าง อุปกรณ์บางอย่างนะคะ อย่างเช่นเหล็กนะคะ กลอนปูนหน้าต่าง ลูกบิดกุญแจเนี่ย สั่งมาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะทุกคน โดยผ่านทางของคุณพ่อยอเซฟนะคะ ลงเรือจากกรุงเทพมา กว่าจะมาถึงก็คือต้องนำขึ้นรถไฟมาผ่านทางโคราชนะคะ แล้วก็บรรทุกเกวียนมาต่อจนกว่าถึงที่นี่อีกทีหนึ่งนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่นักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางมาที่จังหวัดสกลนคร มาที่ท่าแร่เนี่ยจะต้องแวะมาเซลฟี่มาถ่ายกับบ้านหลังสองหลังหลายๆหลังในที่นี่นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนกับว่าถ้ามาแล้วไม่ถ่ายกับตรงนี้เนี่ยคือมาไม่ถึงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านข้างนะคะ ในส่วนของกำแพงนะคะ ก็มีการวาดตกแต่งสวยงามมากๆเลย นี่ นี่เห็นไหมหน้าต่างที่น้องปอนพูดถึงใน ช่วงหนึ่งช่วงแรกๆนี่เป็นหน้าต่างไม้ต่างๆโครงสร้างของหน้าต่างฝั่งทางด้านนี้ยังอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม อุ้ยหลังใหญ่มาก อันนี้คือเป็นเรือนโบราณหรือเป็นบ้านนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ เรียกคฤหาสน์ยังได้เลยนะ นี่ในส่วนของกำแพงเนี่ยน่าจะมีการ มาวาดตกแต่งแต่งเติม อุ้ยทำไมสวยจังเลย ดูเขาระบายสีสิ
นี่คือด้านข้างนะ
สวยมากเลย นู่
อันนั้นเหมือนมี ไม้ค้ำยันไว้เนาะ อาจจะกลัวว่าจะมันร้าว
ใช่ ดูรางน้ำสมัยแต่ก่อนนะ นี่ รางน้ำสมัยแต่ก่อน
ดูกุญแจดิ ยังแบบนี้อยู่เลยนะ
ฮะ
ประตูก็จะเป็นประมาณ
เป็นยังไง
กุญแจ
นี้เลย น่าจะหลายห้องเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
ในส่วนของ
ลูกกุญแจก็มีพื้นที่
หน้าต่างลูกบิดกุญแจเนี่ย
อื
สั่งมาจากฝรั่งเศสเลยนะ
ม ใช่ มาจาก
ต่างประเทศเลย
ฝรั่งเศส บ้านหลังนี้ก็สไตล์ยุโรปเลย
อืม
อันนี้ก็
อันนี้คืออะไร
เป็นยุ้งข้าวนะ
ยุงข้าวเหรอ
ไม่รู้แต่ไม่
อู้
รู้คืออะไรนะ
ใหญ่มากเลยเสา
ยุ้งข้าวเหรอ
น่าจะใช่หรือเปล่า
ที่จะไม่เลย
เหมือนอยู่นะ เหมือนยุ้งข้าวเลย
ใหญ่อะ
ใหญ่มากเลย
ยุ้งข้าว
โอ้โห
หรือภาษาอีสานบ้านเราก็เล่าเข้า
โหนี่มันบ้านนะเนี่ยไม่ยุงข้าวแล้วบ้างเนี่ย
บ้านเหรอ
ไม่ถ้าเป็นสำหรับเราอะหลังใหญ่ขนาดเนี้ย
อืม
ดูจากเสาดิ
อ่าฮะแต่ว่าน่าจะเป็นยุ้งข้าวมันมีแต่ทางเข้าทางเดียว
ใช่ส่วนมากยุงข้าวเนี่ยเขาจะไม่ทำบันไดเพราะว่ากันขโมยขโจรเนาะ
ไม่มีหน้าต่างเลย ใช่ใช่การขโมยอ่า
อืม
แล้วก็ไม้ดูดิโอ้โห
คือ เสามีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ก็คืออาจจะประกอบด้วยในฐานะของเจ้าของบ้านหลังนี้
อือฮึ
แล้วก็มีต้องมียุ้งข้าวใหญ่แล้วก็อาจจะมีที่นาหรือว่าที่เยอะประมาณนี้
อืม เฮ้ยอันนี้ฝั่งหน้าหรือฝั่งหลังทำไมแตกต่างกับด้านหน้าเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าหรือเปล่า
เหรอ
นี่ไงคือฝั่งโน้นเนี่ยจะเป็นติดกันหมดเลยฝั่งนี้จะมีระเบียงด้านนี้เนี่ยเห็นไหมให้เราออกมาดูเนี่ย
อืม อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะ
ในขอโทรศัพท์
นี่ สวยอะฝั่งเนี้ย
สวยนะ
ฝั่งโน้นเหมือนจะเป็นด้านหลัง
อันนี้เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย
อืม
ถ่ายเบิ่ง เออโน่นนี่ถ่ายคนได้อ่ะ ไหน นี่
แล้ว
เจ้ามันเนี่ย
อ่ะล่าสุดเราก็จะหามุมถ่ายรูปกัน
ใช่พี่เอกจะเอาไปทำภาพปก
ภาพปก
ที่รอยังวะ
ตรงนี้มีบันไดขึ้นด้วย
พี่เอกก็ร้อนอยู่ตอนนี้รอไหม
เหรอเราไปเดินด้านหน้ากันปะ
รอร้อน
น้องไอ ไป เดี๋ยวน้องปอนจะพาน้องไอไปสำรวจด้านหน้ากัน เนื่องจากว่าเราพาเดินรอบบริเวณด้านนอกของบ้านนะคะทุกคนนะ นี่เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยแวะเวียนมาถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะมาก ก็คือใครผ่านมาที่นี่ต้องแวะจอดถ่ายอะ นี่คือด้านข้างเนาะ <coughs> ด้วยความที่บ้านเนี่ยนานมากแล้วก็จะมีการเสื่อมทรุดโทรมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูด้านในกัน ว้าว สวยจัง นี่ ฝั่งโน้นก็จะมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกันเยอะ อ่ะ พามาส่องดูด้านในกันบ้าง ฝั่งนี้ก็สวยอะ เดี๋ยวซูมกัน ปึ๊บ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  ฝั่งนี้ดูแข็งแรงมาก ด้านบนเป็นไม้ ไม้ก็ยังมีความแข็งแรงมากเลย สมบูรณ์มากเนี่ย ทีมเราไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย นี่นะคะทุกคน นี่เราพามาดูด้านในแล้ว ด้านหน้าเนาะ แต่ว่าน่าจะเข้าไปด้านในไม่ได้ บานพับก็เหมือนในสมัยนี้นะคะ บานพับ ใช่ปะ เขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ย นี่ ลูกบิดกลอนประตูต่างๆ ที่ซื้อมาจากฝรั่งเศส นำเข้า เป็นสินค้านำเข้าเนาะ อุ้ย แข็งแรงทนทาน ในส่วนของตัวบ้านเนี่ยดูแข็งแรงมากๆ เลยนะคะ อาจจะแตกร้าวมากก็จะเป็นในส่วนของพื้น เพราะว่าด้วยสมัยนั้นเนี่ย มันอาจจะยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ว่าผ่านมานานขนาดนี้ยังอยู่เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะทุกคน สุดยอดฝีมือช่าง รถนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ